今天你真美ผมอาจจะสำเนียงไม่ถูกต้องนะครับแต่คำเนี้ยมันเป็นคำที่บอกว่าวันนี้คุณสวยจัง
จินเทียนหนีเจิ้นเหมย
真美ใช่真可爱真可爱น่ารักจัง很可爱น่ารักมากๆ太可爱了น่ารักเกิน超可爱น่ารักมากๆ最可爱น่ารักที่สุดครับผมอืมไซตามะมากใช่ครับตัวนี้ไซตามะใช้ดี
น่ารักมากๆน่ารักที่สุด ก็ลื่นหัวลื่นไม่สะดุด smooth
หอมถึงพัทยาไหมถึงอยู่ครับผมอันนี้
เขาบอกถ้าใช้แล้วผมมันจะสางด้วยนิ้วไม่ต้องใช้
เดี๋ยวขอนอกเรื่องนิดนึงก็ช่วงนี้ก็มีความสุขสนุกดีนะครับได้ได้ไปทักทายเพื่อนๆมากมายเมื่อวานก็ได้ไปดูน้องๆขึ้นเวทีร้องพงร้องเพลงต้องบอกว่าหลายคนเขาเก่งเก่งมากๆอยู่แล้วเนาะหลายคนก็มีความน่ารักอะไรพวกนี้ก็ไปดูขอบคุณเพื่อนๆที่ไป
อืม อ่า อ่า ใช่
แบบสนุกสนุกกันเมื่อวานก็ชอบไปดูด้อมอากาศเดี๋ยวนี้ชอบไปแซวด้อมอากาศตอนเวลาตีสองตีสาม
สนับสนุนความสามารถเนาะอืม <laughs> ไปเรื่อยๆนะไปเรื่อย
แรกๆเวลาไปแซวด้อมอากาศเราก็จะเป็นสำคัญไงตอนหลังเป็นอากาศเหมือนกัน พิมพ์ไปทั้งสองทั้งทั้งพี่ทั้งน้อง ผมภูมิใจมากนะครับ หลายคนยังมาเถียงผมนะครับเรื่องว่าไอ้นี่อยู่ผมเนี่ยเป็น เอ็ม วี พี สองเก้าเก้า ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับห้องที่เขาแข่งขันกันสูงอยู่แต่คุณสามารถไปเป็น เอ็ม วี พี สองเก้าเก้า ได้
ๆอืม
ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับจากที่ผมคิดเนี่ย บางคนเนี่ยอาจจะต้อง เสียเงินมากมายเสียกำลังมากมายแต่ของผมเนี่ย ได้เป็น เอ็ม วี พี ในราคาในในในเลขสองเก้าเก้านะไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ
ดูภูมิใจมาก
ถ้าให้พูดตรงคนน่าจะสงสาร
พูดทุกไลฟ์เลยอ่ะ
คนเขาสงสารก็เลยไม่ไม่ส่งสู้ให้เพราะว่ารู้ว่าผมไม่มีกำลังพอที่จะต่อจากสองเก้าเก้าไปและตอนนี้ก็ว่าจะลดเป็นหนึ่งร้อย
แต่ว่า
พูดทุกไลฟ์
เก้าสิบเก้า
หนึ่งปี
สั่งผมได้เลย
น้องหงอยู่ไหนเนี่ยทำอะไรอยู่
นั่น
ไม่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 น้องหงอยู่อยู่ไทย ตอนนี้น้องน้องจากเกาหลีคนนึงก็ร้องร้องที่น้องที่ไม่น้องเท่ากันที่ร้องเพลงเก่งก็มาก็อยู่ที่ประเทศไทยกันอยู่นะครับก็ ดูแลกันน่ารักน่ารักนะครับน้องหงก็มาเห็นว่าวันนี้น้องหงไปดูน้องหมีเนย
อ่า
ไปต่อแถวดูกับเขาอืม หลายคนก็ไปดู ไปดูอะไรนะฮิปโปไปดูหมีเนยสองคนนี้ก็กำลังมาแรงนะฮิปโปกับหมีเนยกำลังแข่งกันอยู่กระแสแรงกันเท่ากัน
อ่า หมูเด้ง
หมูเด้งเวลาเห็นแล้วก็อยากกินข้าวขาหมูผมอ่ะ
คล้ายๆอยู่นะ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวจะหาวันเจอกันเห็นคริสติน่าทักคุยกับเบสอยู่ใช่ไหมว่าเดี๋ยวเผื่อวันไหนว่างมาตอนแรกก็กะให้มาวันนี้แหละมาเจอเพื่อนๆแต่รู้สึกว่าเราเกรงใจนะเราขายของกันอยู่ก็เดี๋ยวน้องๆมาแล้วเดี๋ยวรอแล้วพวกเขาบางทีก็เกรงใจเขารอกันนานๆเนาะ
อืม อ่า
เดี๋ยวผมจะมาไลฟ์เล่นกับคริสติน่าแล้วกันแล้วเดี๋ยวให้คริสติน่าผมบอกนะว่าเป็นเป็นน้องคนหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าอันนี้ขอคุยนอกเรื่องเล่นด้วยนะเป็นน้องคนหนึ่งที่ ให้ใจเพื่อนๆคนดูมาก อันนี้พูดในแนวผมคนเดียวนะผิดถูกอะไรก็มาด่าที่ผมคนเดียวพอคริสติน่านี่เป็นน้องคนหนึ่งที่ให้ใจเพื่อนๆเยอะมากแล้วก็ไม่ค่อยมีไม่รู้จะพูดถึงในด้านแบบว่าน้องทางไม่ดีไม่ได้เลยนะเพราะน้องเป็นคนที่แบบสม่ำเสมอเสมอต้นเสมอไปอาจจะมีแบบบ่นนิดนึงแต่บอกว่าน้องเป็นเด็กที่น่ารักมากนะคืรับ
อ ม
ไลฟ์แต่เช้าแล้วก็ น่ารักคงความน่ารักไว้ตลอดเวลา
ขยันใช่ไหมขยันนะ
อืมคือคือแล้วก็
ขยัน มีวินัย
คือไม่ใช่ไม่ใช่เรื่องพวกนั้นแต่คือเรื่องประมาณว่า
อ่ะ
มันเอาตังค์ไปซื้อแต่อุปกรณ์หมด แซวนะเล่นกันน่ารักมาก มีหวีตั้งแต่ไซส์เนี้ยยันไซส์นี้ยันแบบอะไรเงี้ยมีความมีความน่ารักความพยายามแล้วก็คือเขารู้สึกว่าเขาได้ได้ความรักจากเพื่อนๆที่ให้มาเขาก็
เออเขา entertain เก่งนะ น่ารักดี อ่า อืม
ใส่กลับเต็มที่เต้นทั้งวันน่ารักน่ารักนะครับคริสติน่าก็เดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวเจอกัน
อืม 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 อืม
ชายเย็นก็น่ารักคริสติน่าก็ได้เรื่องตรงตลกมาก่อน <laughs> ตลกตลกจริงเอาปลาทอดอะไรแล้วรู้เรื่องปลาหมอคางดำ ผู้ชายเก่งเกือบสุดอ่ะให้ว่าเกือบสุดเลยผู้ชายเก่งเกือบสุดเลยมาพูดถึงน้องๆกันบ้างนะชายเย็นก็เป็นเด็กที่
อ๋อ อ่ะ
ตั้งใจมากน่ารักมากก็อยู่กันรู้จักกันมานานแล้วนะเหมือนจะเด็กแต่ตัวสูงนะพวกพวกผมบอกว่า
อืม
Korean หลายๆคนที่เพื่อนๆเห็นน่ะสูงร้อยเจ็ดสิบเป็นเกือบทุกคนนะสูงมากมากก็คือเราตัวเตี้ยกว่าเขาอีก
อืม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  เออทำไมเนาะ
อืม คุยอันน่ะเหรออ๋อก็อ่า
อันนี้นี่
มาต่อเดี๋ยวจะวนวนวนใส่ไปพัทยาได้ไหมได้ครับผมความเย็นน่าจะยังอยู่ถึงฮะ
ถึงถึงพัทยาถึง
มามีอะไร